ในปีพ.ศ. 2485 สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ทุกคนต่างหวาดกลัวกับภัยสงครามที่กำลังจะมาถึง แต่ชาวบางกอกก็มีวิธีผ่อนคลายและสร้างความบันเทิง นั่นก็คือการไปดูละครเวที ซึ่งในขณะนั้นโรงละครที่เป็นที่นิยม นั่นก็คือ บางกอกชะชะช่า
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ กลับมาพบกับผมอีกครั้งผมธงธง
ผมแถลง เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
แห่เสียในเวลา
ถึงเวลาแล้วที่พวกท่านลอยคอ
รอคอย
ขอเชิญพับกบ
พบกับการแสดงสุดอลังการจากบางกอก
ชาชาชา
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนคนไทย อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร โลกคือละครทุกตอน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ดาวนี่ลูก นั่งลงทุกคนนั่งลงไว้ อะไรกันวะเนี่ย ดาวไม่เป็นไรนะลูก
พ่อ
เฮ้ย เฮ้ยถอยเข้ามา ใกล้
ผมจะยึดโรงละครแห่งนี้เป็นกองบัญชาการ ในระหว่างที่ผมอยู่ที่นี่ ทุกคนจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของผม
ไม่เป็นไรนะลูก
และทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง หากใครคิดจะลองดีแล้วก็ อาจจะมีลูกตะกั่วไปลอยอยู่ในหัวของใครสักคนก็ได้ สาวในโรงละครนี้ก็หน้าตา
หยุดนะเว้ย กูไม่ยอมมึงจะมาทำโรงละครที่กูสร้างมากับมึงอย่างนี้ไม่ได้
จับมัน จับมันมาได้ ชาวบางกอกนี่มันปากดีกันทุกคนเลยใช่ไหม เอ็งมันก็แค่ไอ้แก่หนังเหี่ยวคนหนึ่งเท่านั้นแหละ คิดจะมาลองดีกับกองทัพ
เฮ้ย มึงมันก็แค่หยุด แน่จริงโต้ตัวกูดีกว่า
พ่อ
ได้ อยากลองดีกับกูใช่ไหม ได้ มึง
หยุดนะ
ดาว
คุณจะทำอะไรก็ทำไปแต่ขอร้องอย่าทำลายพ่อฉัน
กูโยกไปลูก
พ่อ
ไปลูกปล่อยเว้ย
หลบไปสิ
ไปทุกคนไปเว้ยยุ่งกับพวกมัน
ทำไมติดวันนี้ข้าอารมณ์ดีเลย
ไปเว้ย
ไปไว้พวกเราโรงละครเป็นของข้าแล้ว
นี่นางเหมย แกจะมาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่ต้อนรับผู้หญิงสัมสอนบ้าผู้ชายแก
อีบุญมาแกคิดว่าฉันอยากมานักเหรออีโรงละครเส่งเครงเฮงซวยอะไรเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าท่านโนมูระเรียกฉันมาเลยนะฉันไม่มาหรอกอย่า
นี่ ข้าเตือนเองดีๆนะ กลับไปซะ
ฉันเพิ่งพูดอยู่ตะกี้ไงว่าท่านโนมูระเนี่ยเรียกฉันมาแกเนี่ยไม่เจียมกะลาหัวแกเลยนะจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วยังไม่เจียม
ฉันคิดว่ากลัวมันนักเหรอไอ้พวกทหารญี่ปุ่นนั่นน่ะ
อ๋อ ก็ลองดูมิล่ะ ท่านโนมูระคะท่านโนมูระ อีบุญมาไม่ให้ฉันเข้าไปค่ะ รอไป เอ้าอีพวกเด็กๆรีบตามมาสิตัวมันก็ยังกะยักษ์มันก็ตบเขาให้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย ไหนนางลำที่เจ้าบอกจ้างมาไงวะมันอยู่ไหน
มาแล้วค่ะ
อารมณ์ไม่ดี
ท่านโนมูระ
หิวกระหาย เอ้ามาแล้ว ทำไมมาช้าอย่างนี้
ก็อีบุญมานะสิคะไม่ยอมให้ฉันเข้ามา
ช่างมันช่างมันช่างมันมาแล้วก็บำเลอพวกข้าให้ดีด้วยล่ะ
แน่นอนค่ะ
รูปร่างใช้ได้ นวดไม่ดียิงทิ้ง
ฟังแมมโบชาชาชา เพลงเพราะ
เสร็จแล้วไปต่อข้างหลังไหม
ละเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม
นวดแรงๆนวดแรงๆ
ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชาชาชา แมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญ สนุกสนานทุกใจใจชื่นช่ำ
ได้
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชาชาชา
แหมท่านคะ
คาวาอี้มากๆ
อีพวกโรงละครหน้าโง่แกคิดเหรอว่าแกจะชนะฉันได้ คอยดูฉันจะยึดโรงละครแห่งนี้มาเป็นของฉันให้ได้ อีพวกโง่
ตอนนี้ พวกกองกำลังทหารญี่ปุ่น ได้ยึดโรงละครบางกอกชะชะช่าเป็นศูนย์บัญชาการ เราขออาสาสมัครเพื่อไปสืบดูว่ามันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
ผมมานัทขอรับหน้าที่นี้ครับ
ดี เริ่มปฏิบัติการได้
นี่มันโรงละครกูเนี่ยทำไมต้องมากวาดเองด้วยวะ ไอ้ทงทงไอ้แถลงมันหายหัวไปไหนเนี่ยเลี้ยงเสียเขาสูงจริงเลยเว้ย
ครูนี่นะ คนเดียวกันเลย ครูครับครูครับ ครูครับ ครูครับ
เฮ้ย เอ้าแล้วไอ้นี่เองเป็นใครเนี่ยเข้าไปลงละครข้าได้ไง
อ๋อ ผมชื่อมานัทครับจะมาขอสมัครเป็นนักแสดงที่นี่ครับ
โอ้ยที่นี่ไม่รับนักแสดงเพิ่มแล้วสมัครที่อื่นไปออกไป
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย แค่นี้ฝุ่นก็เยอะอยู่
ไล่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวครับครู
อะไรอีกอะ
จะไม่ชมการแสดงผมหน่อยเหรอครับ
โอ้ยข้าไปดูเลยนะแค่นี้ปัญหาข้าเยอะพออยู่แล้ว
ที่นี่หรือเปล่านะที่เขาว่ากันว่าเป็นโรงละครที่ดังนักดังหนาแต่กลับมีครูที่นี่ที่ไม่ให้แม้แต่โอกาสคน ครูยังกล้าเรียกที่นี่ว่าเป็นโรงละครของชาวบางกอกได้เหรอครับ
เอ็งนี่มันปากดีจริงเลยนะ
โอ้ย
ก็ได้
ครับ
ข้าใช้โอกาสเองขึ้นแสดงวันนี้
ครับ
ทำให้ดูหน่อยว่าน้ำหน้าเองอ่ะมันทำอะไรได้บ้างไอ้หน้าตัวหู้
หน้าตัวหู ครูเตรียมตัดเสื้อนักแสดงใหม่ได้เลยครับ
เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บมา กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมทงทง
ผมแถลง
น้องใหม่ของเรา
ยานัทครับเฮ้มานัทนะอ๋อชื่อมานัทนะครับ
เอ้ย
เสียเวลาเราขอทดสอบไหวพริบเขาหน่อยเถอะ
ชี้ตรงไหนตอบตรงนั้น
ไหวพริบ อ๋อไอ้มุกนี้ถนัด
นั่นแหละ
ลองดูลองดู
คลาสสิกคลาสสิกได้
หนึ่งชุดเบาๆหนึ่ง
หัวไหล่ตูด
โอเคไหม
ไม่มีพลาด
แบบเร็วๆแล้วแบบรัวๆ
รัวๆเป็นชุด
จั ดมาเลย
หนึ่งสองไป
ไป
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
เก้า โดน
พี่ตีผมทำไมครับเนี่ย
เป็นรางวัลแห่งความไว
ถูก
อ๋อ
มึงไวมึงก็โดนตบ
ต้อง
ให้รางวัล
ก็โดนมากันแล้ว
เฮ้ยผมอยากให้รางวัลบ้าง
มึงอยากให้รางวัล ลองดูลองดู
ลองดูสักรอบ
จับปุ๊บตบปั๊บเลยนะ
จัดไปจัดไป
รางวัลปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ นะ
พร้อมยัง
ดึงต่อเฮ้ย
สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว
ขอตบมือให้นักแสดงผมด้วยครับผม
โอ้โหเล่นดีจริงๆไปวันหลังวันนี้ไม่ได้แดกกู
วันหลังวันหลัง
แล้วเรา
อดวันนี้อด
รางวัล ก็ไม่ได้ให้
ยังกับปลาหี่ในตลาด
ปลาหี่เลยนะ
แต่ก็เอาเถอะ ไหนๆข้าก็รับปากเองไปแล้วว่าจะรับเองเป็นนักแสดง แต่ว่ามีข้อแม้
ข้อแม้
อยู่ที่นี่เองไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเดียวนะ
ไม่เป็นนักแสดงเดียว เราจะให้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยครูครับที่นี่มีบทพ่อมดให้ผมเล่นด้วยเหรอครับ
ข้าไม่ตลกกับเองนะ
ไม่ตลกก็ไม่ตลก
ทำความสะอาดโรงละครได้เอี่ยมนะเดี๋ยวข้าจะกลับมาดู
ครับ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้นะ เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรอะ
ผมช่วยเก็บนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน หญิงอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป
นะคะ
เดี๋ยวก่อนดาว มีที่ที่หนึ่งอยากพาดาวไปดู ไปกับพี่นะครับ น่ารักจัง
ไปค่ะ
ยอมไปซะด้วย ที่นี่แหละดาวที่พี่อยากดาวพาดาวมาดู สวยไหมครับ
สวยค่ะ
พี่ว่าดาวสวยกว่านะครับ ดาวพี่มีเรื่องอยากจะสารภาพ คือว่า พี่
ถ้าไม่บอกเราจะไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดาว พี่บอกก็ได้ครับ พี่รักดาวนะครับ
ดาวก็รักพี่เหมือนกันค่ะ
ท่านนามูระค่ะท่านนามูระ ท่านนามูระค่ะ ท่านนามูระ ฉันเองค่ะ เหมยไงคะ
เออเหมยมีอะไร
ตะกี้อ่ะฉันเห็นนางดามพ่อรักกับไอ้มนัสอยู่ที่ท่าน้ำ ท่านเหมือนนั่งอุดอู้อยู่เนี่ย
ไอ้มันนัดเหรอ
ใช่ค่ะ
มันเป็นใคร กล้าแย่งผู้หญิงของข้าไปทหาร จับมัน
ช้าก่อนสิคะท่านนั่งลงก่อนค่ะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ฉันมีแผนการที่ดีกว่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าแผนการนี้สำเร็จเนี่ยท่านสัญญาก่อนว่าท่านเนี่ยจะต้องยกโรงละครแห่งนี้ให้ฉันตกลงไหมคะ
ขอมากจริงๆเอ้า ว่ามา
ไม่เห็นยากเลยค่ะท่าน ท่านก็ไปบังคับให้บุญมาเนี่ยยกนางดาวซึ่งเป็นลูกสาวของมันให้ท่าน ท่านก็จะได้ทั้งโรงละครแล้วก็ลูกสาวเจ้าของโรงละครเห็นไหมคะว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเสียอีก
น่าสนใจ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลล่ะ
เอ๊ะท่านไม่รักนางดาวมันหรือไง
รักบ้ารักบออะไรข้าไม่เคยมีความรัก ข้าก็แค่อยากเอาชนะมันเท่านั้นแหละ
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะท่าน ก็เพราะท่านมัวแต่โง่งี่เง่าอยู่งี้ไงไอ้มนัสมันถึงคาบนางดาวไปกินได้อะ
ได้ งั้นเดี๋ยวข้าจะไปบ้านมันเดี๋ยวนี้แหละ
โชคดีนะคะท่าน
ไปไว้พวกเรา
เอานวดสิวะ โอ้ยเนื้อให้มันดีๆสิวะ เฮ้ย ปวดหัวทั้งวัน
บ้านสวยดี สวัสดีคุณบุญมา
กองไว้ตรงนั้นแหละ
โอ้ แรงเหมือนกัน ผมมีอะไรอยากจะคุยกับคุณสักหน่อย
มีอะไรก็ว่ามาข้าไม่ได้ว่ากับเองนะวัน
<laughs> ดาวจะต้องแต่งงานกับผม ไม่อย่างนั้นผมจะทำลายบางกอก รวมถึงโรงละครแห่งนี้ ผมจะฆ่าทุกๆคน รวมถึงแก้วตาดวงใจของคุณด้วยคุณบุญมา <laughs> น้อยไปสำหรับคำว่าเลวเนี่ยของผมเนี่ย
เร็ว
<laughs> 1 วัน ผมให้เวลาคุณ1 วันเท่านั้น หวังว่าคุณจะตอบตกลงนะคุณบุญมา <laughs> 1 วันคุณบุญมา เฮ้ยตะเกดะ ไปเอายาดมให้คุณบุญมาหน่อยสิ ท่าทางเขาจะหน้ามืดว่ะ <laughs> โอ้ยหน้ามืดไปแล้ว
ไปออกไป ข้าบอกให้ออกไปออกประตูข้าบ้านไปเลย
พ่อ ดาวรู้เรื่องหมดแล้วนะคะพ่อ ดาวรู้ว่าโรงละครแห่งเนี้ยสำคัญกับพ่อมากแค่ไหน ไม่ว่าดาวจะต้องทำอะไรอะ ดาวทำให้พ่อได้ทั้งนั้นนะ ดาวรักพ่อนะ
พ่อก็รักดาวลูก พ่อขอโทษ
พ่อ
ซื้อของกันดีกว่า ตลาดแถวนู้น
ตลาดแตกตื่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเขาดูอะไรกัน เฮ้ยดูอะไรกันอ่ะขอดูด้วยคนดิ
เฮ้ยใจเย็น
เรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไม่จริงอ่ะ ดาวไม่มีทางทำแบบนี้
ทานสเต็กสักหน่อยไหมจ๊ะ
อ้วน
อันนี้อร่อยนะ
เอ้ย
คุณโนมุระ พี่ทำอะไรของพี่อ่ะ
ดาวทำไมดาวทำกับพี่แบบนี้อ่ะ ดาวไม่รักพี่แล้วเหรอ
ฉันไม่เคยรักพี่
ไม่จริงอะดาว
คนที่ฉันรักมีคนเดียวนั่นก็คือโนมุระ พี่กลับไปซะเถอะ
ดาวไม่จริงอะดาว
เขารักกู
ดาว ไปก่อนไป
โอ้ย
จะหลุดค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไง
ไม่กลัว ไปเก็บตรงนี้เถอะ
เรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
คุณ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
มนัส
ออกไป
คุณมนัส
บอกไม่ต้องมายุ่งไง
อย่าครับคุณมนัสผมคิดเองจะไม่ได้เหรอ
ชิด ข้าขอโทษมีอะไรหรือเปล่า
ผมมีข่าวจะแจ้งให้ทราบ ในวันแต่งงานของเจ้านุมุระจะมีการทิ้งระเบิดที่นั่น
ระเบิด หมายความว่าไงชิด
ผู้ทหารญี่ปุ่นมันจะรวมตัวกันนั้นอยู่มากทางผู้บัญชาการและอยากให้ท่านเตรียมพร้อมกับภารกิจนี้ด้วย เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดาว ทุกคน หยุดไอ้โนมุระ
เฮ้ยใครวะ
มึงจะไม่ได้อะไรไปทางนั้นแหละ ชาวบางกอกต้องได้รับอิสรภาพ
เฮ้ยไอ้พนัน ช่วยมันดีวะ ดาวมานี่ลูก
สงสัยว่าจะต้องมีคนนองเลือดซะแล้ว
กูไม่โกงหรอกไอ้อ้วน
ได้ไอ้อ้วนใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยพวกมึงดาวกูมาไว้
ระเบิด
ดาวไปแล้วลูก
ดาวไปกับพี่
พี่มนัส
ดาวระวัง ดาว
พี่มนัส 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 ไม่นะคะพี่มนัส พี่มนัส พี่มนัสลุกขึ้นมาก่อน
ดาว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดาวไม่เป็นไร ดาวไม่ต้องร้องไห้นะ ต่อจากนี้ ดาวต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ พี่ไม่เสียใจหรอกถ้าต้องมาตายวันนี้ อย่างน้อย พี่ก็ได้ตาย ในอ้อมกอด
ไม่นะคะพี่
คนที่พี่รัก
พี่มนัสพี่มนัสไม่นะพี่มนัส
จากนั้นชาวบางกอกก็ได้รับอิสรภาพ ทุกคนต่างใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ทำมาหากินกันอย่างสุจริต มีความรัก ความสามัคคีในการอยู่ร่วมกัน ดังคำเปรียบที่ว่า ไม่มีผืนแผ่นดินใด ให้ไออุ่นเท่าพื้นแผ่นดินไทยแล้ว
ขอบคุณครับ